สวัสดีครับวันนี้พามารีวิวบ้านลูกค้านะครับที่หมู่บ้านพาร์ค พรีว่าถนนเทียมร่วมมิตรนะครับหรือถนนรัชดาพระรามเก้านะครับ หรือซอยเหม่งจ๋ายนะครับ หมู่บ้านพาร์ค พรีว่าเป็น Super Luxury นะครับ อยู่ใกล้รถไฟฟ้า MRT ศูนย์วัฒนธรรมนะครับวันนี้ที่จะมารีวิวนะครับเป็นบ้านหลังไทยใหญ่สุดเลยบนเนื้อที่ขนาดหนึ่งร้อยสองตารางวานะครับ บ้านนะครับเป็นบ้านสามชั้นนะครับ มีพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรนะครับ การวางผังบ้านนะครับก็คือสวนจะอยู่หลังบ้านนะครับซึ่ง ที่ดินขนาดหนึ่งร้อยสองตารางวานี้สามารถที่จะทำสระว่ายน้ำส่วนตัวได้เลยนะครับ บ้านที่ดูวันนี้นะครับมี ห้องนอนทั้งหมดห้าห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับและที่สำคัญคือ มีลิฟต์ส่วนตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปดูในบ้านกันเลยนะครับ ทางขวาของบ้านนะครับจะมี บันไดขึ้น ชั้นสองเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดู ด้วยบ้านสไตล์ Luxury ปัจจุบันนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยจะใช้พื้นที่เนี่ยหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสองชั้นสามนะครับอ่าอย่างที่ผมจะพามาดูเนี่ยนะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นโซน ที่สำหรับ ใช้ทานอาหารทำอะไรเล็กน้อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตกันชั้นสองชั้นสามมากกว่านะครับ บันไดทางขึ้นนะครับสามารถเชื่อมขึ้นจากทางระเบียง เข้ามาที่ชั้นสองได้เลยนะครับ ระเบียงใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย แต่ยังไงแล้วผมจะเริ่มต้นเดินนะครับจากทางหน้าบ้านชั้นหนึ่งปกติดีกว่านะครับทุกท่านจะได้ไม่สับสนนะครับ วันนี้จะพาเดินที่ทั่วที่สุดเลยนะครับ ประตูหน้าบ้านใช้ยี่ห้อเยลนะครับ ก็สามารถใช้บัตรแล้วก็ใช้รหัสได้ ผมเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็นลิฟต์นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูภายในของลิฟต์นะครับ ก็จะมีให้กดชั้นสองชั้นสามนะครับ เป็นลิฟต์ยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ มีโทรศัพท์ด้วยนะครับ เผื่อใช้ในยามฉุกเฉิน แต่วันนี้เราอาจจะไม่ใช้ลิฟต์นะครับ โอเค ไปเดินกันต่อนะครับ เข้ามานะครับจะเป็นโถงรับแขก ไม่ได้มีขนาดใหญ่นะครับ เหมือนเป็นโถงที่เขาเรียกว่าคนไม่สนิทเนี่ยเอาของมาส่งหรือว่าคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ขึ้นบ้านอะไรนะครับตรงข้ามลิฟต์นะครับจะมีห้องเก็บของ ก็ถือว่าเป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถเก็บจักรยานนะครับ เก็บเครื่องดูดฝุ่นอะไรต่างๆ กระเป๋าเดินทางเนี่ยสามารถเก็บได้ที่นี่เลยนะครับข้างล่างนะครับจะมีห้องนอนพร้อมห้องน้ำข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่งจะมีเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้เสื้อผ้าแอร์นะครับ ห้องน้ำมีในตัวนะครับ เดี๋ยวผมกวาดให้ดูรอบๆก่อนมีวิวสนามนะครับ สามารถเดินออกไปได้นะครับ จะบอกสนามที่นี่ใหญ่มากเลยนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลย หรือว่าทำสระว่ายน้ำส่วนตัวได้ด้วยนะครับในโครงการพาร์คพรีว่าจะมีอยู่ หกสิบ หลังนะครับ อยู่บนถนนเทียมร่วมมิตร สามารถออกเส้นเลียบด่วนขึ้นทางด่วนได้นะครับ สามารถใช้เวลาเข้ารัชดาได้ภายใน ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ นี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับสไตล์การแต่งนะครับของบ้านจะเป็นสไตล์ Modern Contemporary นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจถัดไปกันนะครับ ทางห้องนี้จะเป็นห้องประตูออกทางครัวนะครับ มีฮูดเรียบร้อยนะครับ บ้านขายพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเดิมๆของบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองด้านขวามือนะครับอ่าเราจะเห็นว่ามีห้องรับแขกขนาดใหญ่ นะครับ ใหญ่จริงนะครับ ซึ่งยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรนะครับ มีแอร์นะครับ จำระเบียงได้ไหมครับอ่าที่เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาทาง ทางบันไดด้านข้างเมื่อสักครู่อ่า มันเชื่อมสามารถเดินเข้าห้องรับแขกได้เลย ก็เหมาะกับเจ้าของบ้านที่ไม่อยากเดินผ่านชั้นหนึ่งครับ ก็คือเดินขึ้นมาพักผ่อนที่ ที่ชั้นสองชั้นสามได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดูต่อนะครับ เดี๋ยวแพนที่ดู ว่าขนาด พื้นที่ที่จะแต่งเป็นห้องรับแขกเนี่ยนะครับ มีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ พื้นที่จะแชร์ไปทางระเบียงครับ ระเบียงค่อนข้างจะใหญ่แบบใหญ่มากๆ ก็ลองจินตนาการว่าเป็นสระว่ายน้ำดูนะครับอ่าว่าสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีขนาด <laughs> ใหญ่โตแค่ไหน ใหญ่จริงๆครับ หลายๆบ้านในนี้ก็ใช้สนามตัวนี้นะครับทำเป็นสวนหย่อมหรือไม่ก็ทำเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ผมเดินเข้ามาแล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นลิฟต์ขึ้นมาชั้นสองนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นลิฟต์ตรงๆขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ขึ้นชั้นสามเลยนะครับ ชั้นสองนะครับจะมีห้องนอนห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะครับ อ่า ถ้ารวมชั้นล่างก็เป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วนะครับ นี่เป็นห้องนอนที่หันออกไปทาง หน้าบ้านนะครับ อ่า รูปแบบผังบ้านเข้าใจง่ายครับไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ว่าด้วยความ จัดสรรพื้นที่ใช้สอยเนี่ยน่าน่าสนใจตรงที่ว่า ทุกอย่างเนี่ยจะกลมกลืนเหมือนเราอยู่คอนโดขนาดหรูนะครับย้ายนะครับมาอยู่ที่บ้านนะครับ นี่เป็นห้องน้ำของเขานะครับ ยังไม่มีการใช้เลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าไว้แล้วนะครับ ก็ เชื่อว่ารอให้ทุกท่านที่เป็นเจ้าของใหม่นะครับมาตกแต่งนะครับ built-in แบบเต็มที่เลย เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นลอยตัวนะครับ พูดไปครั้งที่สองแล้วนะครับ อ่าส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของโถงรับประทานอาหารนะครับโอ้มีพื้นที่ใหญ่ๆตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็จะมีครัวขนาดใหญ่อยู่ที่ชั้นสองสังเกตครัวชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เหมือนเป็นครัวแบบสำหรับรับแขกปกตินะครับที่ไม่ได้สนิทอะไรนะครับแต่ทุกคนในครอบครัวจะขึ้นมาชั้นสองกันนะครับ พื้นที่นี้มีการ built-in เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นช่องเก็บต่างๆนะครับ มีเตาไมโครเวฟเตาอบนะครับ นี่เป็นเตาไฟฟ้านะครับ เตาแก๊สไฟฟ้า ใหญ่ครับ ถ้าแต่งแบบ full option นี้รับรองเลยว่ามันจะหรูและหรูมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ถึงขนาดอาบน้ำได้นะครับ ก็คือ เป็นส่วนเพิ่มเติมที่ไม่ได้แบบเกี่ยวกับห้องนอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นสามต่อนะครับ ชั้นสามก็จะมีอีกสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ ขึ้นไปดูชั้นสามนะครับ ห้อง master ก็อยู่ชั้นสามนะครับ ไม่ต้องกลัวสูงเพราะว่าที่นี่มีลิฟต์นะครับ บันไดก็ไม่ได้ชันนะครับ ตรงโถงกลาง ก็จะมีในส่วนของโถงกลางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้น เราไปดูห้องแรกกันนะครับ อ่า ห้องแรกของชั้นสามนะครับ อยู่ทางส่วนของหลังบ้านนะครับ ทำเลที่นี่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านหรู ใจกลางรัชดานะครับ เชื่อมต่อกับเส้นเลียบด่วนเข้าเอกมัยรามอินทราทองหล่อนะครับ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันต่อนะครับ เดินผ่านโถงกลางนะครับ เน้นย้ำว่าห้องนี้ก็ยังไม่ใช่ห้อง master นะครับ นี่คล้ายๆห้องชั้นสองเลยนะครับ นี่หันไปทางหน้าบ้านแล้วนะครับ โอเค ห้องสุดท้ายนะครับ ห้อง master ของเรา อืม อยู่ทางฝั่งทางห้องรับแขกชั้นสองพอดีนะครับ ก็คือขนาดจะมีขนาดใหญ่เท่าๆกันเลยนะครับ ใหญ่เลยครับ กินระเบียงออกไปด้วย ที่เห็นนี้เป็นเตียงหกฟุตนะครับ สามารถวางเตียงหกฟุตได้สอง สองเตียงสบายๆเลย นี่เป็นห้องที่ยังไม่ผ่านการแต่งนะครับ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างลอยตัวนะครับ เน้นย้ำว่าตอนเข้ามาอยู่เนี่ย คิดว่าทุกคนเนี่ยจะเริ่มมีไอเดียในการอยากจะแต่งบ้านแล้วนะครับ เรื่องพื้นที่ให้สอยไม่ต้องห่วงนะครับ มีเยอะนะฮะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยมันอาจจะ ด้วยแสงและเงานี้เป็นตู้ขนาดใหญ่นะครับ สองฝั่ง เอามาวางนะครับ เพิ่ง เจ้าของบ้านก็อำนวยความสะดวกเอาเอาตู้มาใส่ให้นะครับ จริงๆแล้วทุกเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องเอาบ้านไปทำเป็น walk-in closet ต่อ ตู้ลึกมากเลยนะครับ จริงๆห้องนี้มีขนาดใหญ่ สามารถใส่ walk-in closet ได้สองฝั่งนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ ห้องน้ำนะครับ โอ้สวยมากๆเลยครับ แต่งเป็นหินอ่อนนะครับ นี่เป็นอ่างจากุชี่เขานะครับ สวยครับ อ่างเป็นอ่างฮิสเซนเฮอร์นะครับ สองฝั่งนะครับ ตัวนี้จะมีสองห้องนะครับ แบ่งกั้นด้วยกระจกนะครับ ก็คือ ทุกอย่างก็จะแห้งชัดเจน ส่วนเปียกก็จะเปียกชัดเจนเลยนะครับ มีที่นั่งด้วยนะครับสำหรับนั่งฝักบัว